ปัจจุบันเปรียบเสมือนกุญแจไปสู่อดีต เราสามารถรับรู้เรื่องราวในอดีตได้ด้วยหลักฐานทางธรณีวิทยา โดยพื้นที่อุทยานธรณีสตูล มีหลักฐานบันทึกเรื่องราวการแบ่งอายุทางธรณีในมหายุคพาลีโอโซอิกครบทั้งหกยุค แต่เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ และไม่ใช่เทปบันทึกภาพ เสียง เรื่องราวในอดีต แต่เราสามารถรับรู้เรื่องราวเหตุการณ์ การเปลี่ยนแปลงภาคผืนแผ่นดิน ผืนดินที่เราอยู่ยังเป็นตัวบันทึกเหตุการณ์สำคัญ การก่อกำเนิดผืนดิน การกำเนิดสิ่งมีชีวิต การสูญพันธุ์ของสรรพสัตว์ การบันทึกวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต การเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ และอื่นๆ สิ่งนี้ยังคงบันทึกเรื่องราวจากในอดีต และในขณะเดียวกันก็ยังคงบันทึกเรื่องราวในปัจจุบันสู่อนาคตต่อไป
ห้าร้อยสี่สิบสองล้านปี ทะเลดึกดำบรรพ์สตูล
สวัสดีครับ ผมบังลอยนะครับ ที่ทุกคนกำลังดูอยู่นี้คือ เรื่องราวการแบ่งอายุทางธรณีในมหายุคพาลีโอโซอิก ครบทั้งหกยุค ของจังหวัดสตูลของเรานั่นเองครับ ทุกคนทราบหรือเปล่าครับว่า บริเวณที่ผมยืนอยู่นี้คือที่ไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วครับ ที่นี่คือสะพานข้ามกาลเวลา ที่เรียกว่าสะพานข้ามกาลเวลานั่นก็เพราะบริเวณนี้มีการพบรอยต่อของหินสองยุค คือหินทรายสีแดงยุคแคมเบรียนมีอายุ ห้าร้อยสี่สิบสองถึงสี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านปี และหินปูนยุคออเดอวิเชียน มีอายุในช่วง สี่ร้อยแปดสิบแปด ถึง สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านปี แนบชิดติดกัน เสมือนหนึ่งว่าเราสามารถก้าวข้ามจากยุคหนึ่งไปสู่อีกยุคหนึ่งได้เพียงก้าวเดียวนั่นเอง วันนี้บังลอยขออาสาพาทุกคนไปรู้จักกับทะเลดึกดำบรรพ์ในมหายุคพาลีโอโซอิกทั้งหกยุคเองครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดำน้ำลงไปในทะเลเมื่อ ห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านปีก่อนกันเลยครับ ในช่วงเวลานั้นประเทศไทยอยู่กับแผ่นมหาทวีปกอนวานา ซึ่งแผ่นดินประเทศไทยประกอบไปด้วยสองแผ่นอนุทวีปย่อยได้แก่ แผ่นอนุทวีปอินโดจีน และแผ่นอนุทวีปฉานไทย หรือไซเบอร์มาสุในช่วงเวลานั้นจังหวัดสตูลจมอยู่ใต้ท้องทะเล การผันแปรของสิ่งมีชีวิตมีความหลากหลายและเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นการระเบิดทางชีวภาพก่อนที่จะเกิดเป็นแผ่นดินอย่างที่เห็นในปัจจุบัน นักธรณีได้แบ่งช่วงเวลาของการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกและเหตุการณ์สำคัญเอาไว้ด้วยละ บางลอยจะพาไปรู้จักกับยุคที่สำคัญในมหายุคพาลีโอโซอิก ซึ่งแบ่งเป็นยุคย่อยจำนวนหกยุคนั่นเอง โดยยุคแรกคือยุคแคมเบรียน อยู่ในช่วงอายุ ห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านปี ยุคนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปถามเจ้าถิ่นกันดีกว่า พี่ชาย ยุคนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
อ๋อ ยุคนี้เกิดสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีกระดูกสันหลังอาศัยอยู่ในทะเล และพืชส่วนใหญ่เป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินไซยาโนแบคทีเรียเกาะอยู่บนโครงสร้างหินแข็งเรียกว่าหินสาหร่ายสโตรมาโทไลต์ผลิตออกซิเจนเยอะขึ้นทำให้วิวัฒนาการกำเนิดสิ่งมีชีวิตใหม่อย่างเช่นข้าไทโลไบต์สังเกตง่ายๆข้ามีลักษณะสามส่วนคือส่วนแกนลำตัวและอีกสองส่วนด้านข้างลำตัวไงล่ะ
ว้าว บนเกาะตารุเตายังพบหลักฐานไทโรไบต์สายพันธุ์ใหม่ของโลก ทำให้ทราบว่าชั้นหินบนเกาะตารุเตานั้นมีอายุอยู่ในช่วงยุคแคมเบรียนตอนปลาย ซึ่งถือว่าเป็นชั้นหินที่มีหลักฐานของสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย บริเวณอ่าวเมาะและในหินทรายสีแดง กลุ่มหินตารุเตา เข้าสู่ยุคออโดวิเชียน อายุ สี่ร้อยแปดสิบแปด ถึง สี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านปีก่อน จังหวัดสตูลยังจมอยู่ใต้ทะเลแต่เปลือกโลกมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลา และที่สำคัญในยุคนี้ได้ถือกำเนิดสิ่งมีชีวิตที่โดดเด่นประจำยุค นั่นก็คือหมึกทะเลดึกดำบรรพ์ นอติลอย หรือปลาหมึกโบราณ ก็คือผมนั่นเองครับ
เจ้าเป็นใคร หน้าตาคล้ายข้า ข้าคือนอติลอย มีตีนติดกับหัว ลำตัวภายในเปลือกจะมีช่องว่างที่เป็นผนังปิดแบ่งเป็นห้อง ห้องมีท่อกลางลำตัว ทะลุเชื่อมห้องว่างทุกห้องในเปลือก ลักษณะเปลือกมีทั้งแบบเป็นแท่งตรงกลางกรวย และแบบม้วนขดเกลียวเป็นวง ข้าเป็นนักล่าผู้ครองโลกในยุคนี้
หลักฐานที่ทำให้เราได้รู้ว่าพื้นที่สตูลเป็นทะเลในยุคออโดวิเชียนนั้นก็คือการได้มาสัมผัสปราสาทหินพันยอด แนวเทือกเขาหินปูนยอดแหลม หลากหลายขนาด เรียงสลับซับซ้อน เป็นหินปูนเนื้อโคลนสลับหินปูนเนื้อโดโลไมต์ บ่งบอกสภาพการเกิดปฏิกิริยาของแร่กับเนื้อโคลนในทะเลลึก แร่แคลไซต์ที่แทรกอยู่เกิดการละลายสึกกร่อนออก ทำให้เกิดสภาพผุพัง ดูคล้ายยอดแหลมๆตอนบนมากมายจึงขนานนามว่าปราสาทหินพันยอด เป็นสัญลักษณ์สำคัญของภูมิประเทศแบบคาสไงล่ะ นอกจากนี้บรรยากาศในยุคออโดวิเชียนนั้นมีออกซิเจนต่ำ ทำให้แร่เหล็กสามารถละลายแขวนลอยอยู่ในน้ำ ดังนั้นเมื่อสโตมาโตไลต์สังเคราะห์แสง และปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมา จึงทำให้เกิดปฏิกิริยากับแร่เหล็กในน้ำทะเล เกิดเป็นตะกอนของแร่เหล็ก และผนึกติดไปกับชั้นหินปูนสโตมาโตไลต์ จึงทำให้หินปูนสโตมาโตไลต์มีสีแดงซากฟอสซิลสโตมาโตไลต์จัดอยู่ในกลุ่มซากดึกดำบรรพ์ พบเป็นโครงสร้างที่เป็นชั้นซ้อนกัน มักเกิดจากการงอกพอกพูนในบริเวณน้ำตื้น เกิดขึ้นจากแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน หรือไซยาโนแบคทีเรีย ถึงได้มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง ในปัจจุบันที่เราเห็นอยู่ที่บริเวณลานหิน ที่โรงเรียนป่าพลอำเภอมะนังจังหวัดสตูลของเรานี่เอง ไปต่อที่ยุคต่อไปกันเลย ช่วงอายุ สี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง สี่ร้อยสิบหก ล้านปีก่อน ในยุคนี้พืชน้ำและสาหร่ายได้ปรับตัวเพื่อไม่ให้เกิดการสูญพันธุ์ ส่วนหนึ่งวิวัฒนาการมาเป็นพืชบนบก ทุกคนเห็นนั่นไหมครับ สิ่งมีชีวิตที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มตรงนั้น เราไปทำความรู้จักกับเขากันครับ
สวัสดี เราเป็นสัตว์ประจำยุคนี้ ชื่อว่าแกรปโตไลท์ชอบอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มอย่างที่เห็น เราดำรงชีวิตโดยกรองกินอาหารจากน้ำทะเล และมีทุ่นลอยอยู่บนผิวน้ำ เมื่อพวกข้าตายลง ก็จมลงทับถมอยู่ในชั้นโคลนเลนใต้ทะเลลึก และซากของข้าเกิดการแปรสภาพเป็นซากดึกดำบรรพ์ในชั้นหินดินดาน ก่อนจะแปรสภาพเป็นหินชนวนนั่นเอง
ว้าว ในปัจจุบันพบบริเวณเขาน้อยอำเภอละงู ที่เป็นเขตรอยต่อของปลายยุคออโดวิเชียน และยุคไซรูเรียน สามารถดูได้จากซากดึกดำบรรพ์ที่พบเจอในที่เดียวกัน ซึ่งหายากในโลกนี้ เป็นไงล่ะ น่าทึ่งใช่ไหมล่ะทุกคน อยากรู้จักยุคต่อไปแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นเดินทางกันต่อเลย เข้าสู่ยุคดีโวเนียน ช่วงอายุ สี่ร้อยสิบหก ถึง สามร้อยห้าสิบเก้า ล้านปีก่อน แผ่นเปลือกโลกยังคงเคลื่อนที่แผ่นดินประเทศไทยยังจมอยู่ใต้ทะเล ในยุคดีโวเนียน มีเหตุการณ์สำคัญกล่าวคือ แผ่นเปลือกโลกอนุทวีปฉานไทย ซึ่งปัจจุบันเป็นบริเวณประเทศไทยฝั่งตะวันตก กับแผ่นเปลือกโลกอนุทวีปอินโดจีน ซึ่งปัจจุบันเป็นบริเวณประเทศไทยฝั่งตะวันออก ซึ่งทั้งสองแผ่นอนุทวีปเคยอยู่บริเวณขั้วโลกใต้ และเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปกอนวานา ต่อมาแผ่นอนุทวีปอินโดจีน ได้แยกตัวออกจากแผ่นมหาทวีปกอนวานาและเคลื่อนตัวขึ้นมายังทางด้านตอนเหนือประมาณยุคดีโวเนียน ในขณะที่แผ่นอนุทวีปฉานไทยยังไม่แยกตัวออกจากแผ่นมหาทวีปกอนวานาที่ขั้วโลกใต้ และในยุคนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปถามเจ้าถิ่นกันดีกว่า พี่ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อแอมโมนอยครับ
ในยุคนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ยุคนี้มีปลาชุกชุม จะเรียกว่าเป็นยุคแห่งปลาเลยก็ว่าได้ และยังมีเทนทาคูไลท์ซึ่งเป็นหอยกาบเดี่ยวขนาดเล็ก ลำตัวยาวน้อยกว่าหนึ่งเซนติเมตร อาศัยอยู่บริเวณผิวทะเล แถมเป็นยุคแรกที่สิ่งมีชีวิตได้วิวัฒนาการขึ้นสู่บนบกอีกด้วย
ว้าว ในปัจจุบันเรายังพบซากดึกดำบรรพ์แทนทาคูไลท์จำนวนมากในพื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูล บ่งบอกถึงช่วงในยุคดีโวเนียนในพื้นที่นั่นเอง เราไปต่อที่ยุคคาร์บอนิฟอรัสกันเลย เข้าสู่ยุคคาร์บอนิฟอรัส ช่วงอายุ สามร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า ล้านปี ที่ปัจจุบันพบซากดึกดำบรรพ์ที่โดดเด่นในยุคนี้ก็คือ หอยสองฝานั่นเอง เราไปคุยกับเจ้าตัวกันดีกว่า สวัสดีครับ ผมชื่อบังลอย พี่หอยชื่ออะไรครับ
ผมชื่อโพซิโดโนมิยาลักษณะพิเศษของผมคือ ฝาบนและฝาล่างเท่ากัน
ว้าว ที่พบในพื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูลจำนวนมาก คือซากดึกดำบรรพ์ของพี่นี่เอง ยุคนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ยุคนี้เป็นยุคของป่าเฟิร์นขนาดยักษ์ พบสัตว์เลื้อยคลาน แมลง พื้นที่ถูกปกคลุม ห้วยหนองคลองบึงอยู่นั่นเองครับ
และที่นี่ได้กลายเป็นแหล่งน้ำมันดิบที่สำคัญในปัจจุบันอีกด้วย เราเดินทางมาถึงยุคสุดท้ายในมหายุคพาลีโอโซอิกกันแล้ว นั่นคือยุคเพอร์เมียน ช่วงอายุ สองร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านปีนั่นเอง ยุคนี้เกิดการสูญพันธุ์ช่วงปลายยุคครั้งใหญ่ พบซากดึกดำบรรพ์ที่โดดเด่นในยุคนี้ คือฟิวซูลินิดได้รับการยอมรับว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการหาข้อมูลของพื้นที่ในเชิงธรณีวิทยา เนื่องจากมีความสัมพันธ์กับหินตะกอนทำให้สามารถประมาณช่วงเวลาของพื้นที่นั้นๆได้นั่นเอง เราไปทำความรู้จักกับเขากันเถอะ สวัสดีครับ ฟิวซูลินิด
สวัสดีจ้า
ฟิวซูลินิดมีลักษณะพิเศษยังไงบ้างครับ
พวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่อาศัยอยู่ในทะเล มีลักษณะคล้ายข้าว ผู้พบเห็นจึงเข้าใจว่าเราเป็นฟอสซิลของข้าว จึงเรียกกันว่าขดข้าวสาร มีขนาดตั้งแต่ที่มองเห็นได้ยากจนถึงขนาดที่มองเห็นได้ง่ายด้วยตาเปล่าเลยล่ะ บางตัวอาจยาวได้ถึงห้าเซนติเมตรด้วยนะ โครงสร้างภายในก็มีความซับซ้อนมากเลยล่ะ
ว้าว สุดยอดเลย ขอบคุณครับ ฟิวซูลินิด
จ้า
ในยุคเพอร์เมียนนั้นยังมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนั่นก็คือ แผ่นเปลือกโลกอนุทวีปฉานไทย ประเทศไทยฝั่งตะวันตก แยกตัวออกจากแผ่นมหาทวีปกอนวานาและเคลื่อนที่ขึ้นมาทางตอนเหนือ ตามติดกับแผ่นเปลือกโลกอนุทวีปอินโดไชน่า ทั้งสองแผ่นอนุทวีปรวมกันอีกครั้ง เกิดเป็นผืนแผ่นดินเดียวกัน ผลจากการชนกันทำให้แผ่นเปลือกโลกอนุทวีปอินโดไชน่า ประเทศไทยฝั่งตะวันออก ภาคอีสานยกตัวขึ้นมาเป็นแผ่นดินบนบก ในยุคไทรแอสซิก กำเนิดยุคไดโนเสาร์ครองโลกนั่นเอง ในขณะที่แผ่นอนุทวีปฉานไทย ประเทศไทยฝั่งตะวันตก ที่ตั้งอุทยานธรณีโลกสตูล ยังคงเป็นแผ่นดินที่มีน้ำทะเลปกคลุมอยู่ จวบจนกระทั่งประมาณช่วงปลายยุคจูราสสิก หรือครีเทเชียสตอนต้น น้ำทะเลเริ่มถดถอย แผ่นดินของอนุทวีปฉานไทย เริ่มโผล่ปรากฏเป็นแผ่นดินบนบก ค่อยๆยกตัวสูงขึ้น จนมาถึงเมื่อประมาณ หกสิบห้า ล้านปีก่อน เกิดเหตุการณ์แผ่นเปลือกโลกอินเดีย ชนกับแผ่นเปลือกโลกยูเรเซีย ก่อกำเนิดเกิดเทือกเขาหิมาลัย ยาวมาจนถึงแนวเทือกเขาดอยอินทนนท์ จนถึงแผ่นดินฝั่งตะวันตกของไทย ยกตัวสูงขึ้นเป็นภูเขาทั้งหมด รวมทั้งเกิดภูเขาในผืนแผ่นดินอุทยานธรณีโลกสตูลด้วยหลังจากแผ่นดินอุทยานธรณีโลกสตูลได้ยกตัวสูงขึ้นบางพื้นที่เมื่อยุคแห่งกาลเวลาเปลี่ยนไปก็ได้เกิดยุคใหม่สมัยไพลสโตซีนยุคของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโดยเฉพาะอย่างยิ่งช้างสกุลสเตโกดอนปัจจุบันพบเจอซากดึกดำบรรพ์ของช้างสกุลสเตโกดอนซึ่งเก่าแก่กว่าช้างแมมมอธพบเป็นซากกระดูกขากรรไกรพร้อมฟันกรามช้างสเตโกดอนมีรูปร่างที่สูงใหญ่มีลักษณะทั่วไปคล้ายกับช้างในยุคปัจจุบันกะโหลกมีขนาดใหญ่ขากรรไกรสั้นไม่มีงาล่างมีลักษณะเด่นคือมีงาหนึ่งคู่ที่ยาวงอกออกมาจากมุมปากทั้งสองข้างมีลักษณะชิดติดกันพบในช่วง เจ็ดล้านสามแสนปีถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อนในถ้ำเลสเตโกดอนซึ่งเป็นที่มาของการเรียกชื่อถ้ำแห่งนี้ว่าถ้ำเลสเตโกดอนอำเภอทุ่งว่านั่นเองครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราต้องกลับไปยังปัจจุบันกันแล้วล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนได้รับความรู้พร้อมกับผจญภัยไปด้วยสนุกมากๆเลยใช่ไหมล่ะเมื่อกี้เราเดินทางในมหายุคพาลีโอโซอิกครบทั้งหกยุคมาแล้วมียุคอะไรบ้างเอ่ย ยังไม่หมดแค่นี้นะครับปัจจุบันพื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูลยังคงเป็นสถานที่ของผู้คนที่มีความหลากหลายเชื้อชาติศาสนาอาศัยรวมอยู่ด้วยกันแบบพหุวัฒนธรรมมีประเพณีที่หลากหลายบนความแตกต่างทางศาสนามีการเชื่อมโยงเรื่องราวอุทยานธรณีโลกสตูลเข้ากับวิถีชีวิตใหม่ที่ยังคงดำรงรักษาผืนแดนดินนี้ไว้ให้เป็นสมบัติทางธรณีวิทยาของโลกเพื่อส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นบนพื้นฐานของความยั่งยืนทางทรัพยากรทางธรรมชาติประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิตผู้คนที่ยังคงผูกพันกับผืนแผ่นดินแห่งนี้ให้คงอยู่สืบต่อไป